สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ปาก็จะมาแกงหน่อไม้นะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้สำเร็จรูปค่ะ ซื้อมาแบบนี้เลย เป็นเอ่อ มันก็จะมีน้ำน้ำย่านางด้วย ปาจะมาแกงหน่อไม้ใส่เห็ดนะคะ ใส่เห็ดรวมค่ะ ปาจะใส่หน่อไม้ลงไปในหม้อเลยนะคะ อืม ใส่น้ำลงไปก่อน เนี่ยหน่อไม้ปาเอาไปสับก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้มัน มันยาวเกินไปค่ะ มาสับให้เป็นท่อนๆสั้นๆ แล้วก็ ใส่ลงไปในหม้อนี้เลย นะคะ เออก็น่ากินอยู่นะ อันนี้หน่อไม้สำเร็จรูปมันจะมี น้ำยะนาง ในตัวเลยนะคะ เขาจะใส่น้ำยะนางมา แต่ปลาจะใส่น้ำเพิ่มค่ะ ปลาใส่น้ำเพิ่ม ใส่น้ำเพิ่มนิดนึง เพราะว่า คิดว่าน้ำจะไม่เยอะเท่าไหร่ ปลาจะแกงใส่กระทะนี่เลย รอให้น้ำเดือดแป๊บ วันนี้ลมแรงมากเลยค่ะข้างนอก เพื่อนๆสบายดีกันทุกคนนะคะ นานๆทีปาจะได้เข้าครัว อันนี้เป็นพริกกับตะไคร้ค่ะ ปาโขกรวมกัน โขกให้ละเอียดเลยนะคะ เวลาเราทานเราจะได้ทานง่ายๆค่ะ อันนี้ปาทำแบบไม่เผ็ดนะคะ เนี่ยค่ะ ปาก็ไม่ค่อย <laughs> ได้แกงหน่อไม้เท่าไหร่ แต่รอบนี้รู้สึกว่า อยากกินแกงหน่อไม้มาก เพราะว่า ปาได้ซื้ออ่าซื้ออ่า แมงลัก จากอ่า เพื่อนคนไทยเขาปลูกขาย ของปามันโตไม่ทันปาก็เลยไม่ได้นี่ แต่ปาใส่อ่าสควอชนะคะ อันนี้จะเป็นสควอช รสชาติก็จะคล้ายๆกับ ฟักทองเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่อันไหนที่มันแบบสุกยากๆก่อน อันนี้จะสุกยากเราใส่ก่อน แล้วก็ต้มไปสักพักหนึ่ง เราคิดว่าน่าจะปิดฝาหม้อก่อนเนาะ ให้มันสุกก่อน เพราะว่า สควอชมันจะสุกยากกว่า ค่ะ อันนี้ก็ ฟักทองก็สุก จะนิ่มค่ะ แต่ยังไม่สุกค่ะ ปาก็จะ ทยอยใส่เห็ดเลยนะคะ อันนี้ใส่เห็ด ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็มาใส่บวบ ฝรั่งกันเลยค่ะ แต่อันนี้อร่อยนะคะ บวบฝรั่งใส่เพื่อเพิ่มความหวานให้กับ เพิ่มความหวานให้กับ แกงหน่อไม้ของเรา ขาดไม่ได้เลย ปาคิดว่านะ <laughs> ตามที่เห็นใครๆแกงหน่อไม้ใส่เห็ดก็จะใส่บวบบวบนี่ด้วย แต่บ้านเราก็จะมีบวบบวบบ้านเราเนาะ ที่นี่ก็บวบฝรั่งเนี่ยแหละค่ะ อร่อยคือเก่านั่นแหละ ต้มไปสักพักก่อนนะคะ น่าจะแกงไม่ยาก แกงง่ายๆ แล้วก็ใส่หน่อไม้สำเร็จรูป ปกติแล้วเราจะใส่เป็น ซื้อน้ำน้ำใบยะนางสำเร็จรูปก็มีนะคะ แต่ปาว่ามันก็มีน้ำใบยะนางแล้วปาก็เลยไม่เอา ใส่แค่นี้ก็คงจะอร่อยแล้วล่ะค่ะ นานๆจะได้กินที เป็นไง ยังไม่สุกเท่าไหร่หรอก อืม แค่นี้ก็หอมแล้ว ปิดฝาหม้อไปสักพักก่อน บวบก็เริ่มนิ่มแล้วนะคะ เราก็มาปรุงรสเลยค่ะ นี้ปาจะใส่ พันท้ายสำหรับแกงค่ะ ใส่ไป สามช้อนโต๊ะ ลองดู แล้วปาก็จะมาใส่น้ำปลาร้าของปลาร้านางฟ้านะคะ เนี่ยค่ะ สูตรหวานค่ะ อันนี้มันจะมีน้ำปูแล้วก็ชูรสน่าจะมีในนี้แล้วค่ะ ปาก็จะใส่ไป ลองดูค่ะ ถ้าเราไม่ใส่ ถ้าเราใส่ปลาร้าอันนี้เรามันจะอร่อยไหม เราต้องใส่ชูรสเพิ่มไหม ถ้าเราต้องใส่ชูรสเพิ่มปาก็จะใส่ เดี๋ยวลองดูก่อน เนี่ยค่ะ อืม ก็น่าอร่อยอยู่นะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ด หอมปลาร้า <laughs> หอมปลาร้ามาก อืม คนที่บ้านก็อยู่ไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวปาชิมรสนะ อือหือ อร่อยแล้วค่ะ คือ ปลาร้าพันท้ายนรสิงห์ใส่เพื่อเพิ่มความนัวค่ะ อร่อย แล้วก็ ปลาร้านางฟ้าใส่เพื่อแบบเพิ่มความหวานให้กับเอ่อเนี่ยน้ำน้ำอ่า แกงเห็ดของเรา ไม่ต้องใส่ชูรสเพิ่มค่ะ เพราะว่าปลาร้านางฟ้ามันมีอ่าน้ำปูน้ำปูมันจะมันมีชูรสมันน่าจะมีชูรสอยู่แล้วค่ะ อร่อยแล้วค่ะ อันนี้คือ แค่นี้พอไม่ต้องใส่อะไรอีก พอแล้วค่ะ อร่อยแล้วค่ะเนี่ย ไม่ต้องปรุงไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วค่ะ ปาก็จะมาใส่เห็ดเลยนะ ปาก็จะใส่เห็ดเอ่อ ญี่ปุ่นไปเลยค่ะ เห็ดชิเมจิของเรา เห็ดนี้อร่อย ใส่อะไรก็อร่อยค่ะ ในเห็ดวันนี้ เนี่ยค่ะ อร่อย อร่อยแล้วค่ะ ปลาร้า เพราะว่าปลาร้า ปลาร้านางฟ้าน่ะ มันจะมีรสหวานค่ะ ไม่ต้องใส่ชูรสเพิ่มเลย ถ้าใส่ไปเลี่ยนแน่นอน <laughs> ปลาไม่ใส่เอา เอารสนี้พอ ปลาก็จะปิดฝาสักพักนะคะ เนี่ยค่ะ เพิ่มไฟด้วย ลมแรงมากค่ะเพื่อนๆข้างนอก ฝนตกวันนี้แล้วก็ลม เดือนสิงหาที่นี่จะอากาศจะประมาณนี้ค่ะ นี้ น่าจะสุกได้ที่แล้ว ปลาก็จะมาใส่ข้าวเบือเลยนะคะ อันนี้ค้างคืนให้นิ่มแล้วก็เอาไปโขลก เนี่ยปลาจะใส่เลยปลาละลายน้ำไปแล้ว อาจจะใส่ไม่หมดนะคะ ปลาต้องทยอยใส่ค่ะ ก็แล้วแต่นะคะ ชอบข้นมากข้นน้อย เนี่ยค่ะ ชอบชอบข้นมากข้นน้อยก็ใส่ใส่ตามใจชอบเลย อืม แค่นี้ก็โอเคแล้ว ดูกัน เพิ่มอีก คิดว่าน่าจะใส่น้ำปลาร้านี่เพราะว่าเราใส่ไอ้นี่ด้วย ข้าวมันมีน้ำ โอเค ใส่น้ำปลาร้าลงไป แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ แกงหน่อไม้ของเรา รสชาติมันโอเคแล้ว คิดว่านะ อืม อร่อย อร่อยจริง ปาก็จะใส่ใบแมงลักนะคะ ตบท้ายปามีแค่นี้นะคะ แมงลัก ใส่ใบแมงลักไปเลย ใส่เยอะๆไปเลย แค่นี้จบ <laughs> แค่นี้จบค่ะ ชอบใบแมงลักเยอะๆ อืม เอามาใส่ ใส่หมด ใส่หมดเลย เป็นผักด้วย โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงหน่อไม้ของเรา ปิดปิดไฟเลย ค่ะ เราก็ไป พร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ